คือหนูฝันก่อนเลยฝันเห็นเด็กนั่งยิ้มให้เราแบบอ้วนตุ้ยนุ้ยแบบน่ารักมากตัวขาวแบบพี่ยิ้มแบบน่ารักเลยอ่ะพอมาก็มาเจอองค์เนี้ยแสนแตกอย่างที่ขอ
เราก็บอกว่าเราเป็นคนไม่มีโชค ขอเปิดโชคเปิดดวงให้หน่อย 3ตัวตรงอ่ะ4ครั้ง
ครับ
แล้วก็2ตัวรวมแล้วมันก็10ครั้ง
ไม่ได้มโนนะ
ไม่ได้มโนจริงๆภายในเดือนเดียว
ในวันที่ 14 มิถุนาเนี่ยเราจะทำเหรียญโป๊ยเซียนคือเหรียญ8เหลี่ยมเจ้าสัวเฮงนี่แหละแจกฟรีสำหรับคนเข้าร่วมพิธีทุกคนนะไม่มีการซื้อขายทั้งนั้น
วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ห้าไงขึ้น5ค่ำเดือน5ก็เสกตะกรุดมงคลโสรสเปิดดวงเศรษฐีที่จะแจกให้โยมเวลามาเจิมมือที่จะแจกให้ไป1ดอกนะเสกในวันนี้วันดีเสาร์ห้า
ชื่อแอมค่ะมาจากลพบุรีมาตั้งแต่ยังไม่มีคนยังไม่เลยพี่แล้วก็หนูก็หายไปพักแล้วก็กลับมาคือหนูฝันก่อนเลยฝันเห็นเด็กนั่งยิ้มให้เราแบบอ้วนตุ้ยนุ้ยแบบน่ารักมากตัวขาวแบบพี่ยิ้มแบบน่ารักเลยอ่ะพอมาก็มาเจอองค์เนี้ยพอหนูเจอพอหันมาโอ้โหหน้าเหมือนมากเลยเราก็เลยแบบเดี๋ยวขอเวลา2 อาทิตย์พอหนูเช่าองค์นี้กลับไปประมาณไม่เกิน2 วันพี่ได้อย่างที่เราขอก็คือถูกโชคลาภ200,000อย่างที่เราขอ
ได้โชคใหญ่
ใช่พี่ก็เลยกลับมาเอาน้อง
ก็ถือว่าได้รับสิ่งดีๆ
ถูกต้อง
แล้วก็ดั่งใจเลยนะ
ใช่ค่ะแตกแสนอย่างที่เราขอแบบขอหลักแสนก็ได้อย่างที่เราขอแล้วบางทีคือขนลุกนะพี่
อืม
อย่างองค์นี้หนูเจอปุ๊บคือถูกชะตาแล้วคือแบบขนลุกตลอดเลยถ้าศรัทธาก็เชิญได้เลยนะคะเพราะอย่างน้องนี่คือเราขอคือขอได้จริงแล้วเราถ้าเราเอาน้องไปบูชาแล้วเนี่ยอยากให้ดูแลน้องดีๆรักเหมือนครอบครัวรักเหมือนลูกเหมือนน้อง
<chuckles> เราเหมือนครอบครัว บอกตรงนี้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล และไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับเหมือนกับเรา
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองกันแหละกันนะ 2 วันได้เท่าไหร่
ต้องมาพิสูจน์เองใช่ค่ะพี่ 200,000ค่ะ
เรียบร้อยเลย
แสนแตกอย่างที่ขอ
อยู่บางแคครับผมชื่อพักดีชื่อดีครับ
เป็นการมาอาสมครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่10ละ
เฮ้ย ครั้งแล้วเหรอ
10 ภายใน1เดือน
เดือนเดียวนะ เฮ้ย เซอร์ไพรส์จริงๆ
ใช่
ทำไม
คือขอท่านไงขอออนไลน์จากเจ้าสัวเฮง3ตัวตรงกัน4ครั้ง
ขอเรื่อง 4 ครั้ง
2ตัวบนล่างเป็น10ครั้ง
บ้า เลยนะ
รวมกันแล้ว10ครั้งอะ
รวมๆแล้ว
10 ครั้ง
บอกมูลค่าได้ไหม
เดือนเดียว360,000
เฮงเลยนะ
เฮงเลยขอท่านไว้ไงแต่อันนี้ขอไว้ขอให้ได้หลักแสนก็เลยต้องมาบูชาท่าน
โอ้ บูชาน้องกุมารไป
น้องกุมาร
มองเรื่องราวลักษณะแบบนี้ยังไงสายมู
ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยมีโชคทางนี้นะ
บ้า
ไม่มีเลยนี่ครั้งแรกที่ถูก
เป็นเล่นไป
คือปกติมันถูกยากมากไง
เป็นสายเสี่ยงอยู่แล้วไหม
คือซื้อแต่ไม่ได้ซื้อเยอะแต่ว่าดูใน TikTok เขาดังมากใน TikTok ไงก็เลยขอผ่านออนไลน์เขาขอให้ลูกถูกนะ3ตัวเลย3ตัวตรงๆ
เออ
แล้วก็ถูกแล้วก็เลยมาพอมาแล้วมาขอปู่
เออ
ว่าขอลูกได้เงินหลักแสนนะ
จ้ะ
ก็3ตัวตรงเหมือนกัน
ได้รับไปอีก
ก็ได้ 200,000
ก็เลยทำให้ต้องบูชาปู่
ต้องมาบูชาไป
แล้วก็น้องกุมารไปตามที่เราปรารถนา
ใช่ ครับ ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมก็ไหว้ท่านนี่แหละก็อธิษฐานขอเอา
ครับ อ๋อ
เราก็บอกว่าเราเป็นคนไม่มีโชคขอเปิดโชคเปิดดวงให้หน่อยท่านก็ให้
ครับ อา
3ตัวตรงอ่ะ4ครั้ง
จ้ะ
แล้วก็2ตัวรวมแล้วมันก็10ครั้ง
ไม่ได้มโนนะ
ไม่ได้มโนจริงๆภายในเดือนเดียว
โอ้โฮ
ผมก็ไม่อยากเชื่อ
ลูกก็ไปเจิมเปิดดวงมา
ไปเจอเปิด
เจิมเปิดดวงเนี่ยเจิมบ่อยไหม
มาทุกครั้งเจิมทุกครั้ง
เจิมทุกครั้ง
เจิมทุกครั้งเรื่องพวกนี้โชคลาภก็อยู่ที่ดวงเราเองแหละเป็นจังหวะดวงเรามาพอดี
เออ ครับๆเออ
ก็เชื่อนะฮะเพราะปกติไม่เคยได้แบบนี้เราศรัทธาเราถึงมา
ตอนนี้ เกิดเรื่องดีๆขึ้นจริงๆ
ครับผม
10 ครั้งใน1เดือนน่ะคุณผู้ชมเรียกว่าสายมูตัวยงแล้วล่ะ
ครับผมถ้าศรัทธาก็มานะครับถ้าเชื่อท่านก็มีจริงนะ
ครับ อือฮึ
ขอให้เราตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานแล้วก็ทำดีคิดดีทำดีพอครับผม
จ้ะๆครับ ครับไว้เฮงๆรวยๆนะจ๊ะ
วันนี้วันดีครับผมโชคดีครับ
ขอบคุณนะจ๊ะโชคดีมีชัยครับ
เหมือน มีอะไรดลใจเนาะให้มาหาปู่จ้ะแล้วก็
จ้ะ
เสี่ยงโชคค่ะพระเจ้าสวยเฮง
เออ
ซื้อรัฐบาลได้5 ใบ
ได้ลอตเตอรี่5ใบ
จ้ะ
โอ้โฮเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครั้งแรกค่ะ
ที่มา
จ้ะ
ไปขอน้องกุมาร
จ้ะ
แต่ก็มาไหว้ปู่ด้วย
จ้ะมาไหว้ปู่แล้วก็เลยอธิษฐานว่า
ว่า
ถ้าถูกแล้วจะมาเช่าเจ้าสัวเฮงกับปู่
อ๋อ
สมความมุ่งมั่นปรารถนาจ้ะ
เป๊ะเลย
เราตั้งใจนะคะ
อืมๆๆ
จ้ะ
อืม
เป็นความเชื่อมั่น
ครับ
นะว่าปู่ต้องช่วยได้เจ้าสัวเฮงช่วยได้จ้ะ
ครับ อืมเชื่อเรื่องการเจิมยังไงอะคุณแม่
ก็ชีวิตเรา มันเจอเรื่องร้ายๆมาเยอะเนาะก็มาได้เจิมไปแล้วก็เหมือนวันที่เราอาบน้ำมนต์นะมันมีสิ่งอะไรที่มันออกไปอะแล้วก็ดีขึ้นนะ
จ้ะ อืม
กลับไปก็ดีขึ้น
ไม่ได้มโนนะ
เราก็ดีใจเนาะว่า5 ใบถึงมันจะน้อยแต่มันก็ดีใจในชีวิตของเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะคะขอให้มาช่วยมากันที่นี่
เออ อืม 5 นะครับ ก็ถือว่าวันนี้นะครับเป็นวันครูแดงนะครับไปประกอบพิธีวัน
เราจะได้หมดทุกข์หมดโศก
และนี่คือกองน้ำแดงของน้องกุมารทองเจ้าสัวเฮง
เจ้าสัวเฮงฤาษีเณรเป็นผู้สร้างขนาดบูชา5 นิ้วลงสีเหมือนจริงสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาก็จะสร้างเป็นตำราเดียวกันกับการสร้างองค์ใหญ่รุ่นนี้จะ run number ทุกองค์นะมีเหรียญแขวนคอเหรียญรายชื่อเจ้าสัวเฮงและก็ run number ในเหรียญเลยมอบให้สำหรับคนบูชากุมารเนี่ยก็1เหรียญเปิดจองที่อาสมฤาษีเณรพิธีพุทธาเทวาภิเษกเนี่ยจะมีเกิดขึ้นในวันที่14 มิถุนายนคือจะเสกด้านบนเจ้าสัวเฮงองค์จริงเลยในวันที่14 มิถุนาเนี่ยเราจะทำเหรียญโป๊ยเซียนคือเหรียญแปดเหลี่ยมเจ้าสัวเฮงนี่แหละแจกฟรีสำหรับคนเข้าร่วมพิธีทุกคนนะไม่มีการซื้อขายทั้งนั้นแจกฟรีในงานปลุกเสกนะฤาษีเณรปลุกเสกเจ้าสัวเฮง14 มิถุนายนนะขอให้ทุกท่านเจริญเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองใจเปิดกายเปิดจิตเปิดขอก็ขอให้ได้ให้สำเร็จทุกประการนะ